และนี่ครับพรีเซนเตอร์ของเราไอซ์พาริสครับผม
อ่ะเอาเรื่องไปแล้วนะอ่ะไอ้ค่ะวาเลนไทน์ค่ะเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ ดีครับผมก็
อืม
เออผมผมไปไปดินเนอร์มาครับผมไปกินข้าวก็
วาเลนไทน์เลยเหรอ
แล้วก็แล้วก็แค่นั้นแล้วก็ <clears throat> ตอนผมผมจำได้ว่าไปกินข้าวเสร็จปุ๊บกลับกลับมาบ้านก็เอาช่อดอกไม้ให้คุณแม่ด้วย
อย่าถาม
อ่า
คือหมายหมายถึงว่ามันเป็นสิ่งที่ผมทำอยู่แล้วทุกปีเพราะว่า
อ่า
ด้วยความที่คุณคุณพ่อผมไม่อยู่แล้วแล้วผมแล้วผมก็รู้สึกว่าทุกคนจะได้ดอกไม้เว้นยกเว้นคุณแม่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยต้องทุกทุกทุกคือมันมันเป็นปกติอยู่แล้วของของที่บ้านผมว่าทุกปีผมต้องซื้อดอกไม้สองช่อ
อื
ครับผมเพราะว่าเพราะว่าผมผมมีวาเลนไทน์สองคน
ม เออ
<laughs> ครับผม
อ่ะพอปีนี้เปิดตัวแล้วมีอะไรให้ คนพิเศษเราไหมคะ
ความพิเศษอ่ะ
ก็ก็ดอกดอกไม้เหมือนกันครับผมดอก
พอเปิดตัวมากขึ้น
อ่า
ดอกไม้เหมือนเหมือนเหมือนกับเหมือนกับที่ให้คุณแม่ครับผมแต่ว่าเป็นคนละสีเฉยๆ คนละคนละสีเฉยๆครับ
เรียกเรียกว่าวาเลนไทน์นี้พิเศษกว่าปีอื่น
ไม่ไม่ครับผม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 ว่าก็ปกตินะครับผมก็ก็ก็แบบคืออย่างอย่างที่ผมบอกผมทุกทุกปีผมจะมีให้คุณแม่อยู่แล้วแค่ปีนี้แบบเพิ่มขึ้นมาอีกช่อหนึ่งครับผม
จริงเขินไหมพอพอคนมาจับตามองเรื่องความรัก
คุณโฟกัส
พอเปิดตัว
เรามากขึ้นเลย
เขินครับเขินมากก็อย่างอย่างแบบหลังๆเนี่ยจะจะมีการถามเรื่องนี้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตามที่เราเปิดไปผมก็เขินทุกครั้งนะครับผมมัน
เออ
มันเนี่ยอย่างตอนตอนเนี้ยผมก็ยังมีความแบบ <laughs> มันแบบมันเขินครับผมใช่
คุยกันบ้างไหมสองคนน่ะกับแฟนน่ะคุยกันบ้างไหม
คุยคุยสิครับผม
เรื่องข่าวเรื่องข่าว
เออเรื่องแบบพอ
เรื่องข่าว
อ๋อ
เป็น
คุยมันต้องคุยคุยคุยสิ
ว่าจะ
<laughs> ก็
พอพอได้เปิดตัวไปได้คุยบ้างไหมว่ามันจะต้องมีกระแสอะไรเงี้ย
เออคนโฟกัสมากขึ้น
เออคุยบ้างไหมก็มีมีมีบ้างครับผมแต่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากมายแต่ว่าส่วนส่วนใหญ่ตอนเวลาคุยกันก็จะเป็นก็จะเป็น
เออ
feel แบบเขินๆแบบเอ้ยไปพูดอะไรมานู่นนี่เห็นนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะแบบ เปล่า
เออจริงๆเขาเริ่มชินไหมกับการแบบเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ชินไม่อะครับผมผมผมรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ชินยากเหมือนกันนะแบบตอนจนจนถึงตอนนี้ผมก็รู้ยังรู้สึกว่าผมยังไม่ชินอยู่ดีในการที่แบบเออพอพอพอเรามีแฟนแล้วแบบทุกคนรู้อย่างเงี้ย <laughs> ครับผม
ไอ้อย่างอย่างเขาเป็นคนนอกวงการอ่ะพอเขาต้องมีต้องตกอยู่ในมุมมองทุกคน
จับตามอง
เออจับตามองเขาว่าเขาอึดอัดไหมเขาเบื่อ
อ่า เอ่อจากที่ผมสัมผัสตอนนี้ก็ไม่ไม่นะครับผมยังยังไม่ไม่ไม่มีความรู้สึกนั้นจากที่ที่ผมรู้สึกนะก็ก็ยังโอเคอยู่ครับผม
อืม อืม เขาเข้าใจดีใช่ไหมกับการมีแฟนเป็นสตาร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่าเข้าใจครับผมก็ต้องเข้าใจแล้วแหละ
เออ
เออ
<laughs> ครับผม
มีมีคนเข้าไปป่วนเขาบ้างไหม
เออ
เพราะหลายๆคนดาราพอเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยจะมีคนเข้าไปป่วนเยอะ
อืม เออผม จากเอ่อข้อมูลที่มาถึงผมอะยังยังไม่มีนะผมแต่ว่าผมผมก็ไม่เคยเข้าไปถามจริง
อ่า
ๆ เหมือนกัน แล้วก็ก็หวังว่าจะไม่มีครับผมแต่ตอนนั้นนั้นตอนนี้ยังยังไม่มีใช่ครับ
อ่า
อย่างอย่างของไอซ์เองมี inbox มาบ้างไหมฮะ
ไม่มีครับผมไม่มีไม่มี
ไม่มี อ่าไม่มีใครมาหวงมาอะไรอย่างงี้นะ
ถือถือว่าถือว่าโชคโชคดีไปเหมือนกันผมก็ถือว่าไม่มี
อ่า
เออ
แล้วก็แบบทุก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 คนโอเคมากทุกคนน่ารักมากรวมรวมรวมถึงแฟนคลับผมเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนทุกคนน่ารักมากๆก็เลยเหมือนยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบ
อ่า
รักเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออครับ
อืม
หมายถึงแฟนคลับ
ใช่ใช่หมายหมายถึงแฟนคลับ แฟนแฟนคลับแฟนคลับครับ
เออเออแต่แต่มันก็มีหลายคนที่บอกว่าอกหักแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไงดีคะ
เอออกหักแล้ว
ผมผมผมเห็นเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เป็นเป็นคอมเมนต์ที่ที่ผมรู้สึกว่าส่วนใหญ่ตรงตรงนั้นน่ะเป็นคอมเมนต์ที่ผมชอบอ่านเหมือนกันผมรู้สึกว่ามันตลกดีมันมันมีเขาแบบเขาเขาเก่งกันมากในการอะไรแบบเนี้ยเออ
เออ เออ
ผมผมแบบมีมันคือใน <coughs> ในคอมเมนต์มันจะมีแบบไอ้พวกรูปที่เขาแปะแบบเสริมมาแล้วก็มีแบบพวกกิฟต์อะไรอย่างเงี้ยมันแบบเออเขาหากันมาจากไหนมันตลกมากเลยเออผมชอบผมชอบ
อ่า เออ เออ เออแสดงว่าเราเช็คหมดใครคอมเมนต์แล้วเรารู้หมด
ครับผม ดูดูดูมันมันเป็นครั้งแรกไงเรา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 ก็มีความแบบประหม่าประหม่าตื่นเต้นแล้วก็แบบ ลงซะขนาดนั้นผมก็เออผมก็ผมก็ขอดูหน่อยละกัน <laughs> ครับผม
เอ อ เออ
ครับ
แต่มีความคิดที่ว่าอยากไม่เปิดไหมคือหมายถึงว่าก็คบกันไปเรื่อยๆแบบ
มี
feel
เออมันจะ
อยากให้เป็นเรื่องส่วนตัว
ผมผมผมว่ามันมันจะมีช่วงที่เราแค่ไม่แน่ใจมากกว่าว่าแบบเอ๊ะแบบ คนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเออมัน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 ไม่ใช่ feel ว่าแบบเปิดไม่เปิดหรอกผมว่าแค่นั้นดีกว่าเพราะว่าเพราะเอาจริงๆผมเอาจริงๆคือรู้สึกว่าถ้าเกิดเปิดไปแล้วไม่ใช่อย่างเงี้ยมันก็มันก็ยากนะมันหมายถึงว่ามันก็มีหลายๆหลายๆเรื่องที่เราต้องต้องมาเคลียร์ต้องออกมาพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
แสแสดงว่าคนนี้มั่นใจแล้วถึงได้
คือนะตอน มั่นใจแล้ว
ณ
กล้าเปิด
สำหรับณสถานตอนนี้ <laughs> ค่อนครับผมใช่ใช่
ความรักนี่คือกี่ปีแล้วคะ
โหโอ้โหคือผมผมมารู้จักกันมานานมากตั้งแต่มปลายเลยอะผมมันก็เลยเหมือนเป็นเป็นเป็นเรียกว่าอะไรแล้วก็สนิทกันด้วยครับมันก็เลยเหมือนเป็น relationship ที่มันอยู่กันมานานนะครับผม
ความรู้สึกมันมาเปลี่ยนตอนไหนไอ
มี
ขยี้
นั่นน่ะสิครับ <laughs> มันมันก็ช่วงหลังๆเนี่ยครับผมมันก็เลยเหมือนรู้สึกว่ามันแบบ ไม่รู้เหมือนกันมันมีอะไรทำให้เปลี่ยน
เอ้ ย
ผมผมผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันพอพอพอมันรู้สึกแล้วมันก็แบบ เอ๊ะทำไมเราถึงรู้สึกนะแต่เออเราแต่มันก็รู้สึกไปแล้วเราเราเราก็เลยปล่อยให้มันเป็นไป
อ่า
อ่า
<laughs> ครับผม
เรามีขอเขาไหมจริงๆจังๆนะตอนนั้น
เออตอนขอเขาเป็นแฟน
ไม่ได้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 มีอย่างนั้นอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีการแบบเอ๊ะตกลงปรงอะไรอย่างเงี้ยไม่มันไม่ได้มีอย่างนั้นแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนแบบ
อ่า
จนจนถึงจุดจุดหนึ่งที่เราแบบอ่ะเขินกันไปเขินกันมาแล้วก็แบบโอเครู้แหละอ่าอะไรอย่างงี้ครับ
ตอนนี้ความความสัมพันธ์ก็ happy
เรียกคำดิ
ก็ happy ดีไม่มี ปัญหาอะไรใช่ไหมคะ
happy happy ดีครับผมครับ
เอออ่ะงานบ้างงานบ้างตอนนี้
และที่
อ่า
ถ่ายภาพยนตร์อยู่
ถ่ายอยู่ครับผมก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังถ่ายเอ่อไปกับกรุงเทพต่างจังหวัด
ฮะ
อืมที่ถ่ายเรื่องอะไรไอ้ตอนนี้
เรื่อยๆครับผม อะไรนะฮะ
ถ่ายเรื่องอะไรอยู่
เรื่องบุพเพสันนิวาสสองครับผมก็ก็กำลังถ่ายอยู่กับ พี่ๆทั้งหลายครับผมครับ
เออเออ
เอ้ยผมกลัวหลุดหลายๆอย่างมากเลยเรื่องเนี้ย
เป็น
เรื่อง
ต้อง
ไงบ้าง
เรื่องเรื่องเรื่องเนี้ยมีคนพูดกับผมมาเยอะมากว่าแบบ
พูดเหรอ
เออเขา
ระวังดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เป็นคนที่แบบ
เก็บของเราไป
เออเป็นคนคันอ่ะคันปากตลอดเวลาผมก็เลยแบบเออก็เลยผมก็ผมพยายามตั้งสติอยู่ครับ
แล้วในเรื่องนี้รับบทเป็นอะไร
แต่ว่า
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
ยังบอกไม่ได้
บอกได้ไหม
บอกได้ไหมแล้วบทเอาบทบทบทของเราในเรื่อง
ไม่ได้ครับไม่ได้
หรอ
จะเป็นยังไงอ่ะบทของเราในเรื่องจะเป็นยังไงไม่ต้องบอกตัวละครบทของเราในเรื่องจะเป็นยังไง
ฮะ ตอนอะไรนะ
บทของเราในเรื่องจะเป็นตัวยังไง character character อ่ะ
ในเรื่อง
เออ บอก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 ไม่ได้จริงๆบอกไม่ได้จริง
เออยังเป็น
ยืน
ไม่
ความลับ
บอกว่าบอกไม่ได้อยู่
ได้
ๆบอก
ความ
พูด
บอกไม่ได้
ลับอยู่
ไม่ได้
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไปติดตามให้ไปติดตาม
เออ
ฝากฝากฝากติดตามด้วยครับผมก็ผมแต่ว่าผมผมผมรู้สึกว่าเอ่อภาพสวยมากๆแล้วก็การการที่เขาทำออกมาให้มันเป็นย้อนยุคอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่เออแบบผมผมเห็นแล้วผมรู้สึกว้าวสวยงามแล้วก็เราก็รู้สึกว่าแบบมันอลังการมันมันมัน
อ่า
มันน่าจะดีมันน่าจะดี
พอพอพอต้องย้อนยุคกลับไปใส่เสื้อผ้าอะไรแบบสมัยนู้นอะไรเงี้ยเกรงๆบ้างไหมเพราะเราก็ได้หน้าฝรั่งอะไรเงี้ย
งานมันย้ายไป
อันนี้พูดได้ไหมพูดไม่ได้เหรอ อันนี้ก็พูดไม่ได้เหรอ
ยังไงวะ
ผมไม่รู้มัน
ทำไมพูดไม่ได้หมดเลย
อ่ะยังเป็นความลับยังเป็นความลับ
เออเป็นความลับเป็นความลับ
อ๋อเป็นความลับด้วย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเสื้อผ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเสื้อผ้าจะเป็นยังไงมัน
อ่าโอเค อ่า
เอาเรื่องที่พูดได้
มันไม่ธรรมดาแน่นอนไม่ธรรมดาแน่นอน
อ่า
เออ
อ่ะแต่มีเรื่องที่พูดได้
อ่ะ ล่าสุด
มีเสน่หาไปออนที่จีนเอ
อ่าใช่
อยังไงยังไงพูดสิ
เออ
ครับผมก็เอาเอาจริงๆเอาจริงๆ
เตรียมมา
เรื่องเนี้ยผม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 ก็เพิ่งรู้ไม่นานเหมือนกันผมก็ผมก็รู้สึกว่าเออดีใจมากๆมันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนครั้งครั้งแรกๆเลยบ้างของของเราที่ที่เราได้แบบไปไปของไปของจีนจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยเราเราเราก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับผมเราก็ไม่เคยมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ฝากด้วยครับผมฝาก
เป็นเป็นเพราะฐานแฟนคลับที่จีนเราแน่นเราก็เลยเลือกละครของเราไปออน
แฟนๆเออ อันอันนี้ผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางทางทางผู้ใหญ่เขาเขาตัดสินใจยังไงแต่ว่าผมผมก็รู้สึกดีใจครับผมที่ละครของเราถึงแม้ว่ามันจะจบไปแล้วรอบนึงแต่ว่ามันมันก็ยังจะไปฉายที่ที่ประเทศอื่นๆอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างนี้ก็คือได้ฐานแฟนคลับที่นู่น
อืม
ใช่ครับผมก็หวังว่าจะจะมีคนคนรักคนชอบกันมากขึ้นนะครับ
เพิ่ม อือหือ
เออมีมีมีโอกาส
ต้องเปิดเวยป๋อไหมคะหลายๆคนพอมีละครที่จีนนอนต้องเปิดเว
อะไรนะครับ
แอปพลิเคชันจีน
ยป๋อ
ณตอนนี้ยังยังยังไม่ได้ไปคิดไปถึงตรงนั้นครับผมแต่ว่าก็ในอนาคตก็ไม่ไม่แน่ครับ
อ่า อ่า
มาอีกเรื่องหนึ่งโค้ดแลบจ้ะใกล้ฉายแล้วเนอะเป็นไงบ้างเออเป็นไงบ้าง
ใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วก็ก็ทุกๆวันนี้ก็ก็เป็นการเรียกว่าอะไรอะระหว่างถ่ายบุพเพไปด้วยแล้วก็เป็นการโปรโมทก็แสบไปด้วยผมผมก็ทำสลับกันอยู่ระหว่างสองเรื่องนี้ครับผมก็ก็อยากจะฝากทุกคนไว้ด้วยครับผมมันใกล้ใกล้มากๆแล้วแต่ว่าตอนนี้เหมือนเหมือนว่าวันจะยังไม่ confirm ซะทีเดียวก็ถ้าเกิดถ้าเกิดรู้เมื่อไหร่ผมผมจะมาประกาศให้ทุกคนได้ทราบ เลยทันทีแต่ว่ามาภายในปีนี้แน่นอนแล้วก็ใกล้แล้วมากๆครับผมก็ตอนนี้ก็คือเหมือนแค่รอรอทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็ on หวังว่าทุกคนจะได้ดูหนังเรื่องแรกในชีวิตจริง ๆ ที่มันที่มันเหมือนเป็นแบบที่มันเหมือนตั้งแต่ผมเข้าวงการมาผมก็มีความฝันอยู่ไม่ไม่กี่อย่างทำเพลงขึ้นคอนเสิร์ตอยากเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นมันเป็นเหมือนเป็นเหมือนเช็คหนึ่งอย่างที่แบบ ใหญ่มากๆในชีวิตผมที่มันออกไปแล้ว ผมก็อยากจะฝากทุกๆคนไว้ด้วยครับ
ในมุมของเรามันน่าสนใจยังไงสำหรับเรื่องนี้
คือผมรู้สึกว่า หนังเรื่องเนี้ยมันจะมีความถ้าเกิดแบบถ้าเกิดแบบทุกคนทุกคนได้ได้ได้เห็นถึงโปสเตอร์ ได้เห็นถึง trailer ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยมันเอ้ย trailer ยังไม่ออกแต่ได้เห็นแบบโปสเตอร์ได้เห็น mood อะไรต่างๆของมันทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแบบหนังผีน่ากลัวหรือเปล่าแต่แบบมันแบบน่ากลัวเกินไปหรือเปล่าสำหรับคนที่กลัวผีจะดูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า มันเป็นหนังที่แบบ มันโอเคมันเกี่ยวกับผีจริง แต่ว่ามันคือหนังที่จะเน้นไปทางความเป็น buddy ของผมกับพี่ต่อ แล้วก็ความแบบที่เราจะแบบมาสืบสวนสอบสวนความตื่นเต้นในการทำภารกิจทำ mission เพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันจะเป็นอีกอีกอีกแนวหนึ่งเหมือนกันที่แบบค่อนข้างใหม่ที่อยากจะให้ทุกคนรอติดตามดูว่ามันว่าแบบมันจะมีความตื่นเต้นมากกว่าความแค่กลัวผี มันจะมีความตื่นเต้นในการลุ้นที่เราจะทำภารกิจนี้ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คุณก็คาดคาดหวังกันเยอะกดดันไหมฮะ
เออกดดันไหม ก็ก็ผมผมผมรู้สึกรู้สึกทุกครั้งว่าทุกครั้งที่เรากลับมาคิดถึงมันอ่ะเราจะกดดันนะผมแต่ว่าเหมือนทุกๆวันนี้เราเราไม่ได้มีเวลาให้ไปคิดเยอะขนาดนั้นเราเราแบบเราทำงานอย่างเดียวเราก็เลยเหมือนโชคดีไปฮะที่เราเอาเอาสมองไปไว้ไปคิดอย่างอื่น <laughs> ครับผมเออครับ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอเดี๋ยวพี่ขอ walk talk สั้นๆนะคะ
ได้
เดี๋ยว insert ไปต่อ
ด้วย